วันนี้พามาชมหน้าจอ Android ตรงรุ่น Benz S Class W222 ตัวท็อปสุดครับ หน้าจอขนาดใหญ่ถึง 12.5 นิ้วแบบ Super Wide Screen ครับ เราทำการเปลี่ยนทั้งแผงไปจนถึงเรือนไมล์แบบนี้เลยครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ สเปค RAM 8 ROM 128 ครับ หน้าจอความคมชัดสูงครับ รองรับการใช้งานอย่าง YouTube Netflix TV Online หรือ Google Map ได้เลยครับ และยังมีฟังก์ชัน Picture in Picture ด้วยครับ เป็นการแบ่ง 2 หน้าต่างในจอเดียวครับ ซ้ายดูหนัง ขวาแผนที่ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ และความพิเศษของจอตัวนี้ครับ ยังใช้งานระบบเดิมของรถได้ด้วยครับ พร้อมกับยังส่งสัญญาณภาพออกจอหลัง 2 จอได้ด้วยครับ ดูได้ 3 จอพร้อม ๆ กันเลยครับ มาพร้อมกับความปลอดภัยสูงสุดกับกล้องรอบคัน 360องศา Super HD ครับคมชัดทุกมุมมองครับ สามารถ touch screen บนหน้าจอลากติดปลายสัมผัสได้แบบนี้เลยครับ ดูได้ทีละวิวเลยครับ สะดวกทุกการขับขี่และปลอดภัยทุกเส้นทางครับ และนี่ก็คือสุดยอดจอ Android ตรงรุ่นสำหรับรถ Benz S Class W222 คันนี้ครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดคุณภาพแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ Mirage ออโต้ทุกสาขาครับ หรือที่ผม WillyMirage ครับที่เบอร์โทร 086 956 6659 วันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ